สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับ และก่อนอื่นที่เราจะไปชมคลิปกันแอดมินก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกๆท่านนะครับ ในโอกาสขึ้นปีใหม่และคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของเราในปีนี้ครับซึ่งแอดมินนั้นก็ขอให้ทุกท่านนะครับและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ประสบผลสำเร็จในทุกๆด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพการงานการเงินและครอบครัวสุขภาพครับเอาละครับคุณผู้ชมและประเด็นที่สำคัญในวันนี้ที่เราจะมาพูดถึงกันนั้นก็คือเพราะไรกองทัพของรัสเซียนั้นจึงจะไม่สามารถยึดกรุงเคียฟได้ทั้งๆที่พวกเขานั้นกำลังจะทุ่มเทสรรพกำลังเป็นจำนวนมากนะครับเข้ามายึดกรุงเคียฟเหตุผลต่างๆนั้นจะเป็นเช่นไรนะครับเดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญชวนทุกท่านไปติดตามการวิเคราะห์ในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับท่ามกลางสถานการณ์การยิงขีปนาวุธของรัสเซียเข้ามาโจมตียูเครนอย่างหนักในรอบ 2-3 วันวันนี้ก็ทำให้หลายๆท่านนะครับหวั่นใจว่าทางกองทัพรัสเซียนั้นมีแผนการอะไรหรือไม่อย่างไรนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้พวกเขาก็ได้เริ่มระดมพลเป็นจำนวนมาก และส่งกองกำลังทหารใหม่ต่างๆ เหล่านี้เข้ามาประชิดพรมแดนของยูเครนมากขึ้น หรือว่าบางส่วนนั้นก็ได้เดินทางมาประจำการในประเทศยูเครนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการยิงขีปนาวุธระลอกใหม่นี้ทางการของรัสเซียนั้นก็ได้ระดมยิงขีปนาวุธมาถึง 120 ลูกนะครับ แต่อย่างไรก็ตามทางการของยูเครนนั้นก็สามารถสกัดกั้นขีปนาวุธเหล่านี้เอาไว้ได้เป็นจำนวนมากเช่นกัน แต่อย่างไรก็ตามก็มีบางส่วนนะครับที่สามารถหลุดลอดระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนเข้ามาได้ และทำการนะครับโจมตีบ้านเมืองของยูเครนจนได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากเช่นกันครับ แต่อย่างไรก็ดีทางการของยูเครนนั้นพวกเขาก็ยังสามารถนะครับปกป้องพื้นที่สำคัญ อาทิเช่นโรงไฟฟ้า หรือว่าระบบน้ำประปาต่างๆ สามารถป้องกันเอาไว้ได้เป็นอย่างดีครับ ส่วนสถิติการสกัดกั้นขีปนาวุธของยูเครนนั้น พวกเขาสามารถทำได้ประมาณ60% นะครับ และโดรนของอิหร่านนั้นที่มีการใช้งานร่วมกับขีปนาวุธรัสเซียจำนวนราวๆ 50 ลำนั้นทางการของยูเครนก็สามารถสอยพวกมันลงมาได้ถึง 46 ลำ นี่ก็ถือว่าทางการของยูเครนยังมีศักยภาพในการป้องกันภัยทางอากาศได้ดีพอสมควร แต่สิ่งที่น่าสังเกตก็คือในเมื่อเปอร์เซ็นต์การสกัดกั้นขีปนาวุธของยูเครนลดลงนั้น ก็แสดงว่าคลังขีปนาวุธสำหรับต่อต้านอากาศยานของยูเครนนั้น ก็น่าจะล่อยหลอลงไปเช่นกันครับ ส่วนทางฝั่งของรัสเซียนั้น ก็คาดว่าขีปนาวุธระยะไกลของพวกเขานั้นจะมีจำนวนไม่มากพอที่จะกดดันนะครับระบบป้องกันภัยอากาศของยูเครนอย่างได้ผลและไม่สามารถโจมตีโรงไฟฟ้าของยูเครนไม่ให้สามารถใช้งานได้ชนิดที่ว่าดับสนิทครับซึ่งเหตุผลนี้เองจึงทำให้ขีดความสามารถในการซ่อมสร้างอาวุธต่างๆของยูเครนยังคงอยู่นะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่ทางการของรัสเซียจำเป็นจะต้องตัดกำลังของยูเครนให้ได้แต่อย่างไรก็ตามนะครับในเมื่อจำนวนขีปนาวุธและขีดความสามารถต่างๆในการโจมตีโรงไฟฟ้าของยูเครนของรัสเซียนั้นถือว่ายังไม่มีประสิทธิภาพที่เพียงพอครับซึ่งถ้าเรามองดูเผินๆแล้วเราจะดูเหมือนว่าทางกองทัพรัสเซียกำลังจะได้เปรียบนะครับแต่ทว่าจริงๆแล้วพวกเขายังไม่บรรลุเป้าหมายที่สำคัญที่สุดของพวกเขาได้เลยในเมื่อรัสเซียนั้นไม่สามารถตัดกำลังแนวหลังของยูเครนได้จึงทำให้ยูเครนครับสามารถฟื้นตัวได้จากเหตุการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการซ่อมสร้างรถถังหรือว่าเป็นการผลิตอาวุธใหม่ๆขึ้นมาต่อต้านรัสเซียต่อไปนะครับถึงแม้ว่าโรงงานผลิตอาวุธใหญ่ๆของยูเครนนั้นจะถูกทางการของรัสเซียยิงโจมตีเสียหายหนักก็ตามแต่ทว่าทางการของยูเครนนั้นพวกเขาก็แก้เกมโดยการกระจายศูนย์ซ่อมสร้างอาวุธนั้นไปยังพื้นที่ต่างๆจึงเป็นการยากมากๆเลยที่ทางการของรัสเซียนั้นจะไล่ถล่มศูนย์ซ่อมสร้างอาวุธเหล่านี้ให้หมดสิ้นไปครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญที่ทำให้ทางการของยูเครนนั้นยังมีศักยภาพในการที่จะต่อต้านกองทัพของรัสเซียได้อยู่ครับเอาละครับคุณผู้ชมทีนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นสำคัญกันซึ่งก็คือประเด็นที่ว่าทำไมกองทัพรัสเซียนั้นถึงแม้ว่าพวกเขาจะพยายามรวบรวมกองกำลังขึ้นมาใหม่เป็นจำนวนมากในการที่จะบุกเข้ายึดกรุงเคียฟอีกครั้งซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีมูลความจริงเป็นอย่างมากนะครับว่าหลังปีใหม่นี้ทางการของรัสเซียจำเป็นที่จะต้องรุกหนักยูเครนครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งเพื่อทำการปิดเกมครับประเด็นที่1เลยกองทัพของรัสเซียนั้นพวกเขาสูญเสียรถถังมากเกินไปครับโดยเฉพาะรถถังหลักนั้นในปัจจุบันนี้กองทัพของรัสเซียก็ได้สูญเสียไปแล้วกว่า 3,000 คันนอกจากนี้พวกเขายังสูญเสียยานเกราะตั้งแต่เริ่มสงครามไปประมาณ 6,000 คันครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการสูญเสียเกือบ1ใน3ของรถถังทั้งหมดของรัสเซียเลยก็ว่าได้ครับซึ่งรถถังนั้นถือได้ว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากๆถ้าหากว่าพวกเขานั้นต้องการที่จะรักษาพื้นที่ต่างๆที่ยึดมาได้นั่นเองครับต่อให้ทางการของรัสเซียนั้นจะมีขีดความสามารถทางอากาศหรือว่าการโจมตีระยะไกลจากขีปนาวุธต่างๆเหนือกว่ายูเครนก็จริงแต่ทว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่สามารถครองพื้นที่เอาไว้ได้สำหรับเครื่องบินรบนั้นมีพลังการทำลายล้างที่มากก็จริงครับแต่ทว่าพวกมันนั้นก็มีระยะเวลาในการปฏิบัติการที่จำกัดนั่นเองครับซึ่งการรักษาพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่สำคัญสำคัญนั้นจำเป็นต้องอาศัยรถถังและทหารราบเป็นหลักนะครับในการยึดครองพื้นที่เหล่านั้นเอาไว้ แต่จริงๆแล้วในเรื่องนี้จะโทษพลรถถังของรัสเซีย หรือว่าโทษรถถังของรัสเซียมันห่วย อันนั้นก็ไม่จริงเสมอไปนะครับ แต่ทว่าทางการของยูเครนนั้นพวกเขาก็มีอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ ที่มีขีดความสามารถนะครับ มีความทันสมัยในการต่อต้านรถถังที่ดีขึ้นนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นจรวดต่อต้านรถถังอย่างสตุตนาพีหรือว่าจรวดต่อต้านรถถังเอ็นรอจรวดต่อต้านรถถังแบบเจวลินต่างๆนะครับ ที่พวกมันนั้นมีการพัฒนาแบบก้าวกระโดด จึงทำให้รถถังของรัสเซียนั้นต้องได้รับความเสียหายและพังย่อยยับไปในสงครามเฟสแรกอย่างที่เราได้เห็นกันนั่นแหละครับ และประเด็นที่ 2 ก็คือเมื่อทางการของยูเครนนั้นพวกเขาได้รับระบบจรวดหลายลำกล้องความคล่องตัวสูงอย่างเจ้า M142 ไฮมาร์ ซึ่งตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นอาวุธพลิกเกมของทางยูเครนเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่าจุดอ่อนของกองทัพรัสเซียก็คือหลักนิยมในการรบของพวกเขานั้นมักเน้นพึ่งพาตนเองนะครับ โดยหนึ่งกองทหารของพวกเขานั้นก็จะประกอบไปด้วยรถถังยานเกราะปืนใหญ่สนาม ระบบจรวดหลายลำกล้องเป็นของตนเองนะครับ แล้วก็จะมีทหารราบจำนวนหนึ่งติดตามไปด้วย ซึ่งถ้าหากว่าเรามองดูเผินๆแล้วมันก็ดูเหมือนจะดีนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าหน่วยรบของพวกเขานั้นสามารถรบได้ด้วยตนเอง ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาหน่วยรบอื่นๆในการปฏิบัติการรบครับ แต่อย่างไรก็ตามจุดอ่อนของพวกเขาก็คือ พวกเขานั้นไม่สามารถนำเสบียงอาวุธหรือเชื้อเพลิงต่างๆ ติดตัวไปได้มากนัก ทั้งนี้ก็เพื่อความคล่องตัวต่างๆ ในการเคลื่อนที่นั่นเองครับ ซึ่งรัสเซียนั้นก็แก้ไขปัญหาเหล่านี้ โดยการนำคลังอาวุธต่างๆ เข้าไปตั้งไว้ใกล้ๆกับแนวรบนั่นเองครับ ซึ่งสิ่งนี้ก็ส่งผลเสียร้ายแรงให้กับกองทัพรัสเซียครับ โดยเราจะเห็นได้ตามข่าวทั่วๆไปเลยว่าทางกองทัพยูเครนนั้นมีขีดความสามารถในการโจมตีคลังอาวุธต่างๆของรัสเซียได้อย่างต่อเนื่องและบ่อยครั้งครับ ปัญหาด้านกำลังพลของรัสเซียนั้นถึงแม้ว่าจะเติมเข้ามาได้อย่างเรื่อยๆก็จริง แต่ทว่าเมื่อพวกเขาขาดแคลนรถถัง ขาดแคลนอาวุธเสบียงน้ำมันเชื้อเพลิงต่างๆ ก็ทำให้กำลังใจในการรบที่แนวหน้านั้นตกต่ำลงอย่างแน่นอน และถ้าหากว่าพวกเขาปราศจากอาวุธแล้ว การถูกปิดล้อม หรือว่าการถูกผลักดันให้กลับออกไปยังดินแดนของตนเองนั้น ก็มีโอกาสสูงนะครับที่ทางการของยูเครนจะทำได้ เพราะว่าก็มีข่าวคราวออกมาเรื่อยๆว่านอกจากที่ทางการของยูเครนนั้นจะได้อาวุธระยะไกลก็คืออาวุธที่มีระยะการโจมตี 150-300 กิโลเมตร สิ่งเหล่านี้ถ้ายูเครนได้มาก็เรียกได้ว่าปิดประตูชัยชนะของรัสเซียไปได้เลยครับ เพราะว่าทางการของยูเครนนั้นจะมีศักยภาพในการทำลายสนามบิน ทำลายคลังเก็บอาวุธต่างๆของรัสเซีย ชนิดที่ว่ากองทัพของรัสเซียนั้นจะไปตั้งคลังเก็บอาวุธไว้ที่ไหน กองทัพของยูเครนก็จะมีศักยภาพในการที่จะยิงเข้าไปถึงครับ ยิงเข้าทำลายคลังเก็บอาวุธนั้นได้ครับ เพราะว่าอะไรครับคุณผู้ชม ยูเครนนั้นอย่าลืมว่าพวกเขามีดาวเทียมสอดแนมต่างๆ จากประเทศพันธมิตรนะครับ มีโดรน มีเครื่องบินต่างๆนะครับที่คอยสอดส่องความเคลื่อนไหวของรัสเซียอยู่ตลอดเวลา นอกจากนี้นะครับในภาคพื้นดินของพวกเขานั้นก็ยังมีสายลับต่างๆที่แฝงตัวอยู่ทั่วทุกหัวระแหงในพื้นที่การรบครับนอกจากนี้ในทางฝั่งของรัสเซียเองวิทยุสื่อสารของพวกเขาก็ถือว่าเป็นจุดอ่อนของกองทัพรัสเซียเพราะว่าถูกดักฟังได้อย่างง่ายดายทำให้กองทัพของยูเครนนั้นรู้ถึงความเคลื่อนไหวและตำแหน่งต่างๆของทหารรัสเซียได้อย่างถูกต้องแม่นยำและรวดเร็วครับซึ่งสิ่งนี้เองก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคลังเก็บอาวุธต่างๆของรัสเซียถึงถูกบึ้มอยู่บ่อยครั้งนั่นเองครับ และประเด็นที่3นะครับคุณผู้ชมนั่นก็คือกองทัพของรัสเซียนั้นพวกเขาสูญเสียกำลังพลมากเกินไปโดยระยะเวลาในการรบที่ไม่ถึง1ปีนั้นกองทัพของรัสเซียนั้นก็ได้สูญเสียกำลังพลไปแล้วเกือบจะ 100,000 นายครับซึ่งยอดการสูญเสียชีวิตทหารของรัสเซียผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารนั้นก็ได้ประเมินเอาไว้ว่ามีทหารรัสเซียราวๆ 30,000 ถึง 50,000 นายที่เสียชีวิตในสนามรบนอกนั้นก็ได้รับการบาดเจ็บจนต้องออกจากสนามรบไปครับและถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้กองทัพของรัสเซียนั้นจะสามารถเกณฑ์ทหารเข้ามาทดแทนทหารที่เสียชีวิตไปในการรบในแนวหน้าได้อย่างเรื่อยๆแต่อย่างไรก็ดีนะครับกำลังใจของทหารรัสเซียที่เข้ามาใหม่นั้นก็ถือได้ว่าตกต่ำเป็นอย่างมากโดยเราจะเห็นได้ตามสื่อต่างๆมีประชาชนที่ได้รับหมายเรียกหรือมีคุณสมบัติเข้าข่ายในการรับราชการทหารพวกเขาส่วนใหญ่นั้นดูเหมือนจะไม่ค่อยอยากจะมารบนะครับผู้คนส่วนใหญ่นั้นพยายามหนีออกนอกประเทศรัสเซียซึ่งเราก็เคยได้เห็นปรากฏข่าวมาแล้วแต่ว่าบางคนที่ไม่สามารถหนีไปไหนได้ก็ถูกหิ้วปีกขึ้นรถทหารไปเลยครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ล้วนสะท้อนนะครับออกมาถึงจิตใจของทหารรัสเซียที่ไม่อยากมาทำการรบในยูเครนนั่นเองเพราะว่าสงครามในครั้งนี้มันไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นเลยครับและถึงแม้ว่าในท้ายที่สุดกองทัพของรัสเซียอาจจะชนะกองทัพของยูเครนและสามารถยึดครองดินแดนต่างๆของยูเครนได้เป็นจำนวนมากก็จริงแต่ทว่าในท้ายที่สุดแล้วก็จะไม่มีใครยอมรับในการยึดครองดินแดนของยูเครนอย่างผิดกฎหมายของรัสเซียและในท้ายที่สุดก็ต้องคืนดินแดนทั้งหมดให้กับยูเครนกลับไปครับและถ้าหากว่าพวกเขานั้นเสียชีวิตในสนามรบโอกาสที่พวกเขานั้นจะถูกจดจำจากชาวโลกในฐานะของฮีโร่นั้นแทบจะไม่มีความเป็นไปได้เลยครับซึ่งมันต่างจากทหารของยูเครนมากครับพวกเขานั้นมีความสมัครใจที่จะมารบมีความสมัครใจนะครับที่จะปกป้องบ้านเกิดเมืองนอนของตนเองเพราะอย่างไรเราก็อย่าลืมว่ากำลังใจในการรบนั้นบางทีมันสำคัญกว่าอาวุธซะอีกครับ และนี่ก็คือ 3 เหตุผลหลักๆนะครับคุณผู้ชมที่ทางแอดมินนั้นมั่นใจว่ากองทัพของรัสเซียนั้นจะไม่มีทางปิดเกมยูเครนได้ในการรุกใหญ่และลอกใหม่นี้ได้อย่างแน่นอนครับแล้วคุณผู้ชมล่ะครับคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคยแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ